แล้วแล้วพี่น้อง มีผักบวบ อ่าผักกาดซ้อมแล้วก็ดอกแค เป็นอ่อมไก่บาดนี้ เธออีทว่าสิต้มไก่ยา ยามักบวบก็เลยอ่อมไก่ซะมัน โอ้ยเต็มถ้วยเต็มหม้อพี่น้อง ถือกี่ดิ เต็มหม้อเลย เสียวนะพริกแกงมาใส่น้ำ จะหน่อย ให้น้ำแดงๆอ่อมสดกินเนาะ คือผัดเผ็ดไก่นี่อืมนี่นะ แต่ว่าขอใส่หมกเผ็ดตำเลย มาใส่ให้มันหยุบกันเด้อพี่น้องเด้อสิกวบเมียนก่อน เต็มหม้อ อัดเมียนก่อนเด้อวันนี้เด้อ สีสันมีสีสันขึ้นมาเล็กน้อยเนาะ แม่นแล้วเออ แบบนี้ เออแม่นความ นี่ มันจะเป็นสีสันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ อืม เอาบวบสุกละ บวบที่สุกแล้วไปไปตักตักแล้วก็ไปกินไปกินกันไปกินกันเลยสุกแล้ว ให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อ่อมอ่อมไก่ใส่มะกรูดอ่อมไก่ใส่ดอกแค อ่อมไก่ใส่ผักกาดซ้อมพี่น้องมึงเนี่ยนี่ แต่ตาแซ่บจะแท้มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ อืม อายาน้ำข่อยมาเด้อสุกแล้วได้นี่พี่น้องไปไปไปกินกันเลย เห็นอยู่ป่ะพี่น้องโอ้ แจกมากล่องแต่มือก่อน สบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลง อ่อมอ่อมไก่ใส่หมักบวบอ่อมไก่ใส่ดอกแคพี่น้องเอ้ยเต็มถ้วย กินกับข้าว สวยฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เย็นน่ะนุ่งเสื้อแขนยาวเย็นเย็นก็เลยนุ่งเสื้อแขนยาวพี่น้อง หอมหอมขอ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อขออนุญาตละลายๆกินผู้เดียวเป็นยังไง ทำอิฐว่าสิ ต้มสม แล้วต้มไปต้มมา อ่อมดีกว่าวะ ก็เลยปาดมักบวบมายังใส่ เปม มานั่งนอกไปนะ เบิ่งหาตอนครับ คือมีแต่หมักบวบ มีอยู่ตอนตอนไก่ มานั่งอยู่นอกพี่อยู่ นั่งผู้เดียวยานเสียวๆ ยังอยู่หมักบวบแกงบ่ได้หมด แกงสี่หาหมาก ไว้ ไว้สุบกินนะพี่น้องเนาะไว้สุบกิน ดอกแคก็ยังเต็มถุงอยู่ขอยุบเอากำหนึ่งมาแกง เป็นเพจน้ำเย็นมันกินว่าเป็น ใหญ่พักแล้ว เต็มถ้วย ให้ได้ขอจะกินหมด <laughs> มันจะสามมื้ออีกเนาะ งานใส่ตู้เย็นเมีย ฝากกด คอมเมนต์ กดไลค์ให้ในเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งช่อง ทิมน้อยร้อยลีลากะ ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์ก็ขอให้โชคขอให้โชคขอให้เฮง ผู้ใดมากดคอมเมนต์ให้ก็ขอให้โชคขอให้เฮงเด้ออยู่ดีมีแฮง ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์ให้ก็ขอให้ปังปังค้าขายง่ายมือก็ขอให้ขึ้นขอให้เกินแต่กำไรหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ เสียงหมาบ่เนาะ หาตอนก็ได้พี่น้องเด้อ เห็นแต่ตอนพัก หาตอนไก่ก่อน อืมหมักบวบ หมักบวบพี่น้องตอนหมักบวบ หวานหวานแซ่บแซ่บ เอาไปตอนไก่ แกงไก่ใส่บวบก็เป็นอ่อมอ่อมเหนียวเหนียวนะ ผู้บ่าวมาหาปีโป้หลายๆพี่น้อง น้องหัวพวก ทางอื่นๆจะกันอยู่ ผู้บ่าวลูกสาวก่อน มาลิน ได้ยินเสียงอื่นๆอยู่ ผู้บ่าวหมา <laughs> หมาก็ซื้อปีโป้เด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อหมา ฉันเลี้ยงก่อน ฉันเลี้ยงก่อนซื้อปีโป้ อืมมาอืม เอา เอาออกไป นุ่งผัดฮ้อน บ่นุ่งผัดเย็นนะเออ กินข้าวคาบเดียวตั้งแต่ตอนเที่ยงบ่ แต่เช้าพุ่นนะมันเที่ยง สิบเอ็ดโมง แล้วก็เท่า ห้าโมงหกโมงอยากแห้งบ่ไหว อืมอืมอืมเฮีย แต่มานะพี่โป้กับแพนด้าเด้อล่ะเด้อ เฮ้ยยันมาตัวนี้ยากกิน ให้มาเอากินก่อน ฝากติดตามช่อง ทีมน้อยลอเลล่าเนี่ยเด้อลุงป้าอา ผู้ใดที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมจนจบก็ ขอบใจหลายๆเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อน้าบ่าวน้าสาวเอ้ย ฝากติดตามช่อง ลูกหลานคนลาวนำกันเนี่ยเด้อ ฝากติดตามช่องทีมน้อยลอลิล่าเนี่ยเด้อ บ๊ายบาย มีแฮง ข้าวต้มพี่น้องก็สิแกะก่อน ข้าวต้มมานะ กินข้าวต้มหญ้ามาให้แต่บ้าน ข้าวต้มหญ้ามาให้แต่บ้านมีหยังแหน่นี่ เอ๊ะมี มีแต่บักถั่ว <laughs> บางคนสิลองแกะเบิ่งเด้อข้อยมักข้าวต้มมีหมักถั่วแล้วมีอันนั้นนำ มีกิข้าวต้มมีหมักถั่วแล้วก็มี หมักกล้วยข้อยมัก แบบมันออกแหล่ๆดำๆมานะข้อยมักเด้ เบิ่งสิลองแกะตัวใหม่เด้ออันนี้ครับมีแต่หมักถั่ว กินข้าวอิ่มแล้วก็สิมากินของหวานของหวานมันมีแต่ข้าวพี่น้องกับหมักถั่ว <laughs> ข้าวต้มมัด สิแกะเบิ่งเด้อสิมีสิมีหมักกล้วยบ่ปกติแถวบ้านนอกๆกัน สิมีหมักกล้วยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นมีหมักถั่ว ในหมักถั่วข้อยก็มักอยู่แต่ว่าข้อยมักหมักกล้วยหลายกว่าที่มีหมักกล้วยนะมัน มีบ่ตัวนี้โอ้ยบ่มีคือกันพี่น้อง น่ะมีหมักถั่วดำหน่อยเดียวนะ อืมหมักถั่วดำนี่ อืมอืม อืม มัน อืม มันคือหมักถั่วดินนี่ อืม ถ้าคือมันสิบ่แซ่บ บัดยำพันกึดกึดกึดขึ้นในหมักถั่วดินเลย โอเป็นคือในหมักถั่วเละๆอะบ่อืม อยู่ในหมักถั่วดินบ่ หืม ถั่วดินบ่เนี่ย อืม ถั่วดินพี่น้อง อ๋อ ในหมักถั่วดิน เขาเรียกว่าในหมักถั่ว บ่แม่นในถั่วดินนะ หืมหนูพ่อจะว่าคือในหมักถั่วดิน อืมพอสิบีเบิ่ง หมักกล้วยบ่มีซ้ำ เอามีหมักกล้วยมีแต่ในมีแต่ถั่วดิน อืม ก็สร้างเห็ดแฉะ เอาในหมักถั่วดินมาใส่ข้าวต้ม คิดว่าในถั่วดำถั่วแดง เพราะว่าในถั่วดินติ อืมเพราะว่าหยำกึดๆ อืมมึงได้วะ ขอโทษขออภัยเด้อแบบนี้ค่ะข้อยบ่มัก กินแต่ในหมักถั่ว อืม อืม ถั่วดิน อืม พอคมเดียว เอาเม่นตัวเดียว ไว้เฮ็ดใส่น้ำตาลกินมื้ออื่น น่าซื้อเนาะ ฝากติดตามช่องทิมน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อนะบ่าวนะสาวลุงป่ามาฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายสบายดี อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ